ดอกทิวลิปจะมาเย็นวันที่10จะมาถึงวันที่16ครับ แล้วเย็นวันที่16ก็ตั้งใจทีมงานเขาตั้งใจจะปลูกให้เสร็จลงแปลงให้เสร็จภายในคืนวันที่16เช้าวันที่17ก็สามารถชมได้เลยนะฮะ แล้วก็ขณะนี้เท่าที่เราตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดแล้วความพร้อมมากกว่า 90% ก็สบายใจขึ้นนะครับนะฮะก็คิดว่าพี่น้องประชาชนวันที่17ตามนัดหมายที่เราแจ้งให้ทราบก็สามารถมาชมได้เลยครับ
ไคลแม็กซ์ปีนี้คืออะไรครับ
นะฮะ ไฮไลท์เป็นภาพรวมเลยฮะมันไม่ได้แยกเป็นโซนเป็นโซนว่าโซนไหนสวยกว่ากันเพราะแต่ละโซนก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อย่างเมื่อสักครู่ที่เราไปมาเนี่ยโซนตรงที่หอแคนหลวงนะครับ ด้านหน้าหอแคนหลวงก็จะทำเป็นรูปชิงช้า ฝั่งซ้ายข้างมือเนี่ยก็เหมือนกับเป็นดินแดนของปราสาทเทพนิยายนะฮะแล้วพอถัดมาเนี่ยก็จะเป็นสวนแนวตั้งนะครับแล้วมาถึงตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับก็จะเป็นรูปของรถยูนิคอร์นที่ลากเป็นรถลากที่สวยงามแล้วถัดตรงนี้ไปนิดนึงก็จะเห็นสวนกล้วยไม้แล้วก็เป็นสะพานรูปหัวใจแล้วต่อไปที่เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนจะต้องมาดูให้ได้นั่นก็คือสวนอังกฤษ ซึ่งจะมีทั้งดอกลิลลี่ดอกทิวลิปนะครับซึ่งเป็นดอกไม้ที่จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษในเรื่องอุณหภูมิ
ความแตกต่างจากปีที่แล้วครับ
นะฮะ ครับปีที่แล้วเนี่ยการจัดรูปแบบก็จะเน้นดีไซน์ของการบานดอกไม้เป็นสีสันโชว์สีสันของดอกไม้แล้วก็เป็นลายแต่ปีนี้สิ่งที่ทำก็เพิ่มขึ้นก็คือกลุ่มของ องค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นยักษ์เป็นปลาโลมาเป็นรถตามที่เรียนให้ทราบนะครับปีนี้องค์ประกอบจะมากขึ้นนะครับ